สวัสดีครับ อยู่กับ Channel Vinnieiiz ครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Night Crows ครับผม ตอนนี้นะครับผมเกมก็ใกล้เปิดเต็มทีแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับ เทคนิคในการเพิ่มพลังทำให้ตัวละครเราเก่งนะครับ เพื่อนๆเนี่ยนะครับ บางคนที่พอจะติดตามเกมนี้นะครับ อาจจะรู้แล้วนะครับว่าเกมเนี้นะครับ มีวิธีการเพิ่มพลังโดยการนำไอเทมเนี่ย นะครับ ไปฝากสมุดนะครับตรงนี้นะ ซึ่งนะครับไอเทมเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผม จะมาบอกนะครับว่ามันมีส่วนไหนอะไรบ้างนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยมันเป็น stat ที่ เพิ่มมาของผมนะครับ เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ซึ่งแบบว่าดีมากๆนะครับ เดี๋ยว พอเกมเปิดเนี่ยเพื่อนก็แบบเข้ามาดูค่ากันนะว่าเอ้ยตรงนี้ได้อะไรนะครับเนี่ยเราสมมุติเราอยากได้ป้องกันนะครับ เราก็มาส่งอันนี้เนื้อ10นะครับ ตัว หนังอันนี้อีก10อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งนะครับ มันหลักๆนะครับ มันจะมีอยู่ด้วยกัน 5 อย่างนะครับ หลักๆมันจะมีอยู่ด้วยกัน 5 อย่างนะครับ อย่างแรกนะครับ อันนี้จะเป็นพวก monster นะครับ ก็คือ พวกของที่ drop จาก monster ต่างๆนะครับเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น monster ใน map นะครับ ข้างนอกนะ ที่แบบฟาร์มเก็บเวลได้ปกตินะครับ เวลาเราคลิกไปเนี่ยนะครับปุ๊บนะครับ มันก็จะมีบอกนะว่าเอ้ย เราจะต้องไปตีมอนตัวไหนหาตัวไหนนะครับ แล้วสมมุติเรากดไปดูอย่างนี้นะครับ มันก็เลื่อนลงมาได้นะว่าเอ้ย ตัวนี้นะครับ drop 2อย่างนะครับเราก็จะได้ดูว่าเราขาด อันนี้กับอันนี้เราควรจะไปตีตัวไหนดีนะครับ สมมุติไปตีตัวนี้นะครับ มันก็จะ drop เจ้าตัวอันนี้นะครับกับอันนี้เนาะ นะครับ แล้วก็จะ drop หินอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ดูของที่มัน drop นะว่า เราจะไปตัวไหนดีนะครับ จะได้คุ้มๆนะครับแล้วก็ยังไม่พอนะครับ นอกจากจะเป็น พวกของที่ drop จาก มอนธรรมดาแล้วนะครับ นี่นะครับ มีแบบโอ้โหแบบ เยอะมากนะครับ แต่ว่าพวกนี้นะ คือถ้าเกิดใครไม่ bot นะครับ มันก็ สามารถที่จะ ซื้อในตลาดได้เนาะเนี่ยนะครับ ถ้ามีคนขายนะครับ เนี่ยปุ๊บกดซื้อได้อย่างเงี้ยนะครับ ก็ราคาก็ไม่แพงนะ หรือว่าใคร จะไปฟาร์มมาขายก็ได้นะครับ ซึ่งเกมเปิดแรกๆเนี่ยผมว่าตรงนี้ก็อาจจะราคาดีนะ แต่ว่าถ้าเกิดเรา เอาไปปล่อยหมดนะครับ เราก็อาจจะไม่มีเอามาใช้เองอัพตัวละครเองนะครับ แล้วก็ นอกจากตัวด้านบนนะครับ หลุมเลื่อนมาไกลๆเนี่ยนะครับ ก็ จะลงมาถึงข้างล่างนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นหินน้ำแข็งเนาะ ซึ่งจะ drop จากในดันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีบอกว่าดันอะไรนะครับ เนี่ย จะเป็นดัน 30 เรื่อยๆนะครับ แล้วพอเปลี่ยนรูปแบบหินนะครับ เป็นแบบกลมๆเนี่ย ก็จะเป็นดันเลเวล 40 นะครับ มันก็จะมีไปเรื่อยๆนะ เนี่ย 50 นะครับ แล้วก็ 65 ไปเรื่อยๆนะ แล้วลงมาอีกก็ มีอีกนะครับ แล้วลงมาอีกนะครับ มันก็จะเป็นตัวเหรียญนะครับ เหรียญนี่ก็จะ drop จากดันอีกนะครับ ซึ่งเป็นคนละดันนะครับนะเวลาเราดูก็กดดูได้นะครับ เนี่ยอย่างอันนี้นะครับ ดันเนี้ย สัปดาห์หนึ่งเปิด 8 ชั่วโมงนะครับ ก็เข้าไปฟาร์มหาได้เนาะ มันก็จะมีบอกนะครับว่า drop อะไรนะครับเนี่ยนะครับ ตัวสุดท้ายเนี่ยที่เป็น ตัวที่มัน drop นะครับ แล้วก็เนี่ยมีดันนี้อีกนะครับ ดันนี้ก็ เป็นดันเลเวล40 นะครับ ซึ่งอันนี้จะ มีให้ฟาร์มทุกวันนะดัน EXP นะครับ วันละ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงเนี้ยส่วนแรกจะเป็นส่วนของ monster นะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถ ลงไล่ดูได้นะครับ มันก็จะมี สุดแค่นี้นะครับ ก็เป็นของ map monster แล้วก็จะเป็นจากดันอีกนะครับ อีก 2-3 ดันนะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับ จากตอนแรกจากระบบ monster นะครับ อันนี้จะเป็นจาก achievement นะครับ โดยนะครับเราจะดูว่า achievement ไหนนะครับ จะได้ค่าอะไรเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีบอกนะว่าได้ status อะไร ส่วน จะได้ achievement นี้ได้ยังไงก็คลิกไปที่เหรียญที่เป็น achievement เลยนะครับ มันก็จะมีบอกนะ อย่างเช่น achievement อันนี้นะครับ ก็คืออันนี้ก็คือจะเป็นตีมอนนะครับ ครบ100 1 ล้านตัวนะครับ100มันก็คือ100 หมื่นนะ ตรงนี้นะครับ ก็ตีมอน1ล้านตัวนะครับ จะผ่านตรงนี้นะ โหค่อนข้างยากนะครับ เดี๋ยวลองดูอันนี้ดิ อันนี้เผื่ออันนี้จะง่ายนะ อันนี้ตีมอนนะครับ monster ในสนามรบ100,000ตัวนะครับ ก็ นะครับจะประมาณนี้นะ อันนี้ผมก็จะมีผ่าน achievement ข้างล่างไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็อันนี้คือที่ผ่านเนาะ แล้วก็สามารถมาเก็บ achievement ตรงนี้เพื่อเพิ่มพลังได้นะครับ ต่อไปนะครับผมเราไปกันอย่างที่3นะครับเป็น ระบบอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์เนี่ยนะครับ มันจะ สามารถเอามาฝากได้นะครับผมตั้งแต่ของขาวเลยนะครับ ของขาวของเขียวนะ มีบอกว่า ไปตีมอนตรงไหน drop นะครับ หรือว่าลงดัน drop หรือว่าจะซื้อจากตลาดก็ได้นะครับ แล้วก็ ของตีบวกนะครับ เวลาเราบวกไปแล้วไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยนะครับ มันก็สามารถเอามาฝากได้แล้วก็เพิ่มพลัง หรือบางชิ้นเนี่ยเราไม่ได้ใช้นะ เราก็ต้องพยายามหามาแล้วก็เอามาตีบวกแล้วก็มาฝากนะครับ เพื่อเพิ่มพลังนะครับ เนี่ยผมก็ ฝากไปแบบเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเลื่อนลงดูข้างล่างให้นะ ว่าผมครบไปกี่เซตแล้ว เยอะมากนะครับ มีจนถึงของฟ้าเลยนะ บวก10กว่าอะไรเนี่ย โหดมากนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ผมฝากครบแล้วนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ของขาวของเขียวนะครับ บวก5บวก7ก็มีนะครับ บวก5เสื้อผ้านะครับ สีเขียวเนี่ยมันจะปลอดภัยนะ ส่วนอาวุธบวก7ปลอดภัยนะครับ นี้ก็มีนะ ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนที่4นะครับ อันนี้นะครับได้จากการ craft นะครับ เราก็เข้ามาดูแล้วเราก็คลิกดูได้นะครับว่าเอ๊ะ craft นะครับ ใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ ก็คลิกดูได้นะครับเนี่ยนะครับ ใช้โมลีนะครับ ใช้หินอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ดูว่าเราชอบค่าอะไรนะ เราก็ ทำการ craft item ค่านั้นๆได้เลยนะครับ นี่นะครับเนี่ยคลิกมาก็มีบอกนะครับ ว่าอะไรนะ อย่างอันนี้นะผม craft ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็ จะลอง craft ให้ดูนะครับ อ๋อนี้ยัง craft ไม่ได้นะครับ ต้องเวล50นะ อันเนี้ย craft ได้แล้วนะครับ ใช้ หินตัวนี้นะครับ แล้วก็โมลีนะครับ แล้วก็เงิน 1.5 ล้านนะครับ craft ไปปุ๊บเสร็จนะครับนะครับ มันก็จะมี ให้เราฝากนะครับ ตรงนี้ก็ น่าจะเป็นค่าแม่นยำนะครับปุ๊บนะครับ ก็พลังขึ้นมา 80 ได้แม่นยำมาแล้วนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ เก็บกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สามารถเอามา craft ได้เนาะแบบนี้นะครับ บางอย่างเนี่ยใช้เงินเยอะมากนะครับ อย่างนี้ใช้เงินโอ้โห 7.9 ล้านนะครับ แต่ว่าตัว craft เนี่ยก็ไม่ได้มีให้ craft เยอะมากนะเนี่ยนะครับ เลื่อนดูมีแค่ 17 ชิ้นนะครับ ผม craft ไปแล้ว 8 ชิ้นเนาะก็ น่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ส่วนอย่างสุดท้ายนะครับ ผมจะเป็นอีเวนต์นะครับ ตรงนี้นะครับก็เวลามีกิจอะไรนะครับ มันก็จะมีให้เล่นแล้วก็ฝากของนะอย่างกิจนี้นะครับ มันจะให้เรา craft อุปกรณ์มานะครับ อุปกรณ์เนี่ยสีทองก็จริงแต่แบบจะกากๆนะครับ จะแบบ ใส่แล้วไม่ได้ช่วยอะไร แต่จะให้เอาเราเอามาฝากสมุดเนาะ แล้วก็มีให้แบบเอ้ยให้ craft แล้วก็ craft แล้วก็มาตีบวก แล้วก็ตีบวกแล้วก็เอามาฝากนะครับ เนี่ยนะครับ ก็แล้วแต่กิจกรรมไปนะครับ ก็ กิจกรรมจะได้ของอะไรก็ ถ้าคนขยันเล่นก็คิดว่าน่าจะได้ครบๆเนาะแล้วส่วนสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นแบบว่า favorite นะครับ ก็คือเหมือน เรากดไว้อะเนี่ยครับ ชอบอ่ะเอานี้นะครับ เหมือนเราจะโฟกัสว่าเอ้ย เดี๋ยวเราเป้าหมายเราจะ craft อันนี้นะ เราก็มากดไว้นะครับ แบบว่าเอ้ยชอบอ่ะเราอยาก ฝากสมุดอันนี้นะครับ เราก็ กดดอกจันไว้นะ กดดาวไว้นะครับ ก็ จะเหมือนเป็นเตือนใจเรานะว่าเอ้ยเดี๋ยวจะครบอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้นะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิป Night Crows วันนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ต้องไปก่อนนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมเดี๋ยวจะเอาเทคนิคดีๆนะครับสำหรับเกม Night Crows มาให้เพื่อนๆเตรียมตัว เล่นกันนะครับ ก็ใกล้เต็มทีนะครับผมสำหรับเกม Night Crows นะ วันนี้ไปก่อนนะผม สวัสดีครับ